ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาชุดเด่นบนเนาะค่ะพี่น้อง ชุดเด่นบน เมื่อคืนเด่นบนชนกันอยู่ที่เลข 4 สามสูตรกะมา 4 รัวๆ ให้อยู่ที่ 74 นะคะ กะดีใจนำพี่นำน้อง โอ้ ฝนตกคักแน่พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนใบให้เด้อ ใบนี้ถืกละอองฝนนิดนึงกะมุ่นอุยปุยเลยนะคะ เดี๋ยวจั่งเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อน ฝนดีบ่ค่ะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้อง บ้านแอดตกบ่ทันได้มืดพอปานใดซ้ำเนาะค่ะ บึ้มลงมาบักใหญ่บักเขือพี่น้อง ตกแฮงๆ นะคะ ตกแฮง ดินบ่ทันได้อิ่มน้ำช่วงว่างหั้น ตอนนี้มันบ่มีแนวสิอิ่มแล้วค่ะ บ่ไหลบ่ไปบ่มา ยู้กันเลยค่ะ แอดบ่ทันได้ตกกล้าอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะค่ะ โอ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ไปตกนาโนนเพิ่นก็หว่านเบิดแล้วพี่น้องนะคะ นาโนนก็ได้ นาเจ้าของจั่งใดก็บ่มีทางตกได้ น้ำเพียงเลยเข่าขึ้นไปบักสูงเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนค่ะ คำเตือน ทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ไปเบิ่งชุดเด่นบนเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดที่มันถืกละอองนะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเดินรอบนี้แอดสิเปลี่ยนกระดาษให้ใหม่ เพราะว่ามันหลุดไปลงล่างแล้วนะคะ วิธีทำก็คือทำเอาในนี้เลย หลักร้อยบวกกัน 3 ครั้ง หลักพัน 1 ครั้งได้เท่าไหร่ บวก 1 บวก 6 ตั้งก่อน 5 6 บวกกัน 1 ครั้งได้ 6 3 บวกกัน 3 ครั้ง 3 3 เป็น 9 9 บวก 6 ได้ 15 ตั้ง 5 ค่ะ 5 บวก 1 คงที่ได้ 6 6 บวก 6 ได้ 12 สูตรนี้ได้ 562 ค่ะพี่น้อง แคปเอาแล้วเนาะค่ะ รู้สึกว่ากล้องโทรศัพท์นี่ชัดขึ้นบ่พี่น้อง กล้องวิดีโอแอดนี่ ชัดขึ้นอยู่เด้เนาะค่ะ สูตรนี้ก็คือสูตรเดียวกัน เดินมายาวๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เดินมายาวๆ เดินมายาวๆ จักงวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 งวดหลุดหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เดินยาวมาก ที่นี่มันเต็มเนาะค่ะ เมื่อคืนมันได้ 456 นะคะ 456 ก็เข้าที่เลข 4 74 เนาะค่ะ เข้าที่เลข 74 ปัดมื้อนี้ได้ 345 พี่น้อง พี่ฟิวไล่อันลูกชิ้นนี้ให้แม่กันนะลูก เร็ว หายใจบ่ออกเลย ลูกชิ้น ไป ไปลูกไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วลูก ไปทางพุ้น อย่าตีน้องอีหลีเด้อ เฮาก็บ่อยากเจ็บลูกนะคะ ได้ 3 4 5 พี่น้อง สูตรนี้เบิ่ง ถ้าเขียนว่าแทนใบเต็ม พี่น้องสังเกตหัวข้อ ถ้าคำว่าแทนใบเต็มนี่ ถือว่าเดินยาวๆ เลยค่ะพี่น้อง เดินยาวมากนะคะ แต่แอดสิเติมปากกาลงไปอีกก่อน บางท่านเพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะ บ่เห็น มันตัวน้อยเนาะพี่น้อง แทนใบเต็มนะคะ อยู่มุมนั่นเนาะพี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ งวดนี้ งวดมื้ออื่นได้ 3 4 5 ค่ะพี่น้องค่ะ 3 4 5 เอ้า ก็ชนกันกับสูตรที่หลุดแล้วอยู่ที่เลข 5 อยู่เนาะค่ะ ชนกันที่เลข 5 กับสูตรที่หลุดแล้ว แต่สูตรนี้บ่ทันหลุดนะคะ ยังบ่ทันหลุด แต่สูตรนี้หลุดไปแล้วนะคะ ชนกันที่เลข 5 ไปเบิ่งสูตรต่อไปค่ะพี่น้อง สูตรที่ 3 สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดมักมัก ยังไม่หลุดเลย อยู่ในเล่มแอดคัดออกมาก่อนหน้านี้ที่แอดจะคัดออกมาบ่หลุด ตั้งแต่คัดออกมายังบ่หลุดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวว่ามื้ออื่นเด้อพี่น้อง ติดบนทุกรอบ ติดบนทุกรอบค่ะพี่น้อง สูตรนี้นะคะ พี่น้องแคปเอาเด้อ แอดพาไปเบิ่งวิธีทำ มื้อนี้ได้ 290 แอดบวกถืกบ่ มื้อคืนแอดวางไว้นี่ 745 กอดกันออกที่ 74 เลยพี่น้องเห็นบ่ค่ะ 74 63 74 มื้อนี้ได้ 290 จะติดบนให้บ่ นี่คือวิธีทำนะคะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักร้อยสองครั้งได้เท่าไหร่ บวก 3 บวก 7 บวก 1 เนาะ 1 บวกกันหนึ่งครั้งได้ 1 ยกมา 1 บวกกันสองครั้งได้ 2 2 บวก 1 ได้ 3 ยก 3 มา 3 บวกกันสองครั้ง 3 2 เป็น 6 6 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 3 คงที่ได้ 12 2 บวก 7 คงที่ได้เลข 9 9 บวก 1 คงที่ได้เลข 10 คือ 0 ค่ะพี่น้อง ได้ 290 นะคะ แคปเอา สูตรนี้เดินดีมากๆ เลย ยังไม่หลุด ยังบ่แผ่ว ก็เดี๋ยวว่ามื้ออื่นเด้อพี่น้องว่าสิหลุดบ่ หรือว่าสิมาครบทั้งสองโตสามโตบ่ อันนี้ก็บ่รู้ คือเฮาเว้าแค่เว้าไปตามสูตรเนาะค่ะ ไปดูชุดเด่นบน ชุดว่าซั่น ชุดที่ 4 สูตรที่ 4 เว้าผิดนะคะ เมื่อคืนเฮาวางไว้อยู่ที่ 4 กับ 5 เฮาว่าแม่นสิมา 4 5 คักๆ เด้เมื่อคืนเนาะค่ะ อันแต่เฮ็ดมาหลุดไปแล้วมื้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง หลุดมื้อที่ได้ 3 กับ 4 นะคะ มื้ออื่นนี่ได้หยังไปบวกเบิ่งค่ะ หลักหมื่นบวกกัน 2 ครั้ง หลักร้อย 1 ครั้ง หลักสิบบน 3 ครั้ง หลักหน่วยบน 1 ครั้ง ได้เท่าไหร่ บวก 9 บวก 1 เนาะค่ะ หลักหมื่นคือ 1 บวกกัน 2 ครั้งได้ 2 2 บวก 3 ได้ 5 ตั้ง 5 ไว้ 7 บวกกัน 3 ครั้ง 7 3 21 คือ 1 1 บวก 5 ได้ 6 6 บวก 4 ได้ 10 คือ 0 0 บวก 9 คงที่ได้ 9 9 บวก 1 คงที่ได้ 10 คือ 0 นี่ล่ะพี่น้องแคปเอา ได้ 9 กับ 0 ที่นี่นะคะ โอ้ย แอดมึนตาบ่ขึ้น แอดบ่ได้กินกาแฟพี่น้อง เป็นหยัง แอดบ่สำบาย กินยาหมอเพิ่นห้ามกินกาแฟเนาะค่ะ จะหนักๆ ก็จะลอยงีบจัก 2 นาที แล้วก็ลุกมาเฮ็ดต่อจั่งซี้นะคะ หมอนก็อยู่ข้างๆ นี่ งีบโดนบ่ได้ บ่ทันการ บ่ทำมาหากินบ่ได้เนาะพี่น้อง ชนกันที่ 9 กับเลข 0 ค่ะ นะคะ บัดที่นี่ชุดที่เดินดีที่ยังไม่หลุดเนาะ ชนกันบ่ ที่ตัวใด ชนที่ เดี๋ยวเด้อค่ะ แอดถอยกล้องจักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอาชุดที่ 4 มาใส่ได้เลย เพราะว่าเป็นยูทูบ บ่แม่นเฟซเนาะ ยูทูบก็สามารถที่จะวางได้เยอะอยู่นะคะพี่น้อง เด่นบนลาวพัฒนาพี่น้อง ชนกันที่เลข 5 สองสูตร เลข 2 ก็สองสูตร ถามแอดว่าแอดมัก 2 เด้อค่ะ สำหรับมื้ออื่น 9 สองสูตร 0 สองสูตรพี่น้อง มันบ่ได้ชนเม็ดเดียวคือมื้อคืน มื้อคืนมันชนเม็ดเดียวที่เลข 4 นะคะ 4 กับ 5 มันก็ยังพอกันพอรองได้เนาะค่ะ มื้อนี้ชน 9 กับ 0 สองสูตรที่ยังเดินอยู่ สูตรนี้ก็เดินเหมือนกัน ที่เดินดีด้วย เดินยาวด้วย เอาพี่น้อง ขึ้นอยู่ที่พี่น้องละละ บัดที่นี่ เก็บข้อมูลไปก่อน ไปเบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่ๆ เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ